เอาละฮะสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเซลล์กรรถกระบะมือ2คัสเกต A บวกบวกกันไปเลย วันนี้พิเศษเลยนะครับ ผมได้หยิบยกกระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ราคาดีสภาพเยี่ยมมาฝากกัน แถมมีตัวหลังคา rack ครอบกระบะแครี่บอยมาให้ช่วยกันแดดกันฝนติดรถมาให้ด้วยนะครับ เป็นกำไรไปเลยไม่ต้องไปหาซื้อติดเองให้เสียตังค์เสียเวลานะครับ และตอนนี้ผมอยู่กับ Isuzu D-Max 1.9Z High Rider โฉมปี 2016 มาพร้อมสีขาวมุกครับ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 111,000 กิโลเท่านั้น ราคาตั้งขาย 519,000 บาทนะครับ ต้องบอกว่างวดนี้เลข 1 มาแน่นอนนะฮะ เลขไมล์ 111,000 ราคา 519,000 โอ้โห เยี่ยมไปเลยนะครับผมมาพร้อมสีขาวมุกสวยสดงดงามนะครับ ไม่มีลักยิ้มนะฮะ ขนแมวมีไหมมือ 2 มีอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่ได้น่าเก็บแน่นอน เราสปาเก็บงานให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของตัวออปชันนะครับ บอกเลยว่าคันนี้มาครบถ้วนนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ใครที่สนใจตัวนี้อยู่นะครับ ก็ดูคลิปนี้ถูกใจก็จับจองกันได้นะ รถยังว่างอยู่ หรือว่าใครที่ยังไม่ถูกใจนะครับ ไม่เป็นไรฮะ อย่างน้อยเข้ามาชมคลิปผมมาฟังกันนะครับ เพื่อเป็นทางเลือกในการตัดสินใจของคุณเนี่ย แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วนะครับผมมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะฮะ ทีนี้ครับมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมทีนี้ออปชันภายนอกภายในสภาพเป็นยังไงมาดูกันนะครับเริ่มที่ด้านหน้าครับตัวกระจังหน้าของเขานี่อันเป็นเอกลักษณ์ของ D-Max นะครับกระจังหน้าโครเมียมโลโก้ก็เป็นโครเมียมพื้นฐานสีดำหล่อๆสวยๆอย่างนี้นะครับตรงนี้ต้องบอกว่าหน้าตาดีเลยนะโฉมปี 16 นะครับไฟหน้านี่ผมชอบเป็นพิเศษเลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเป็นรมดำดีไซน์สปอร์ตนะครับสูงต่ำใช้หลอดแยกกับหลอด multi-reflector นะครับไฟ daytime LED อยู่ด้านล่างนะครับด้านบนจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับหลอดเดียวโคมเดียวก็คุ้มเลย อันนี้คือเป็นโคมเดิมนะฮะใสๆแท้ๆจากโรงงานเลยนะครับผมในส่งตัวไฟตัดหมอกตัวนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยครับของแท้โรงงานเช่นเดียวกัน สภาพก็ได้อย่างนี้เลยครับด้านหน้าหล่อเหลาเอาการนะครับส่วนสีขาวมุกนะครับก็ดูสวยงามนวลสะอาดตาดีนะครับไม่มีเหลืองนะฮะคันนี้สียังสดงดงามอยู่เลยนะครับผมไปจอดเทียบได้เลยกับป้ายแดงนะผมคิดว่าคันนี้สู้ได้เลยนะครับผมมาทีนี้ดูส่วนต่อมาเลยดีกว่านะครับตัวซุ้มล้อของเขาเนี่ยดีไซน์เนี่ยเขาจะเป็นตัวตีโป่งอ้วนๆออกมานะครับบางคนไปใส่ล้อแม็กฐานกว้างเนาะก็เต็มซุ้มสวยงามกำลังดีนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยเขามาพร้อมล้อแม็กแท้โรงงานนะแม็กอัลลอยสีเงินขอบ 18 ได้ยางปี 2020 นะครับก็ใช้งานได้อีกยาวๆเหมือนกันนะฮะดอกยางก็เหลือเยอะๆนะครับผม นี่ฮะในส่วนต่อมาเลยนะครับ กระจกมองข้างสีขาวมุกสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีแตกหักไม่บุบสลายนะครับ คิ้วกันสาดมีให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นี่เลยไฮไลท์นี่ฮะตัวเบ้ามือจับประตูเนี่ยเขาไปใส่ตัวกันรอยมาให้ด้วย ตัวครอบตัวมือจับด้วย เป็นคาร์บอน Kevlar มีโลโก้ D-Max ติดโอ้โหหล่อเท่เลยทีเดียว ผมคิดว่าเนี่ยโทนเนี้ยมันเข้ากับสีขาวได้เป็นอย่างดีเลยนะลูกค้า เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างเนี่ยมันก็จะได้แบบผมว่ามันหล่อเลยแหละนะฮะสีดำมันก็ตัดกับขาวอยู่แล้วเนาะหล่อเท่ดีนะครับผมแต่ว่าคันนี้เนี่ยเจ้าของเก่ารู้สึกว่าจะรักความเป็นส่วนตัวนิดนึงนะฮะจัดฟิล์มบานหน้า 60 รอบคัน 80 มาให้เรียบร้อยนะครับ ก็กันร้อนเป็นอย่างดีนะ ได้ความเป็นส่วนตัวนะครับ แต่กลางคืนนี้ก็ตัวใครตัวมันนะฮะจะมืดหน่อยนะครับบันไดข้างครับของแท้โรงงานนะครับ สภาพสมบูรณ์ไม่แตกหักไม่บุบสลายนะครับ ตัวโลโก้ต่างๆ อยู่ครบหมดนะครับ ทีนี้มาดูภายในกันต่อเลยนะครับ ไม่เสียเวลาผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับผมเริ่มที่แผงประตูแล้วกัน นะครับ แผงประตูอันนี้ก็ดูสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีแตกหักไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะสภาพคันนี้เจ้าของเก่าดูแลดีมาก แล้วก็ในส่วนของตัวพรมกระดุมครับนี่พรมรอบคันเข้ารูปตรงรุ่นทั้งหน้าและหลังมีติดให้เรียบร้อยนะครับ มีมาอย่างนี้เราก็ให้ไปอย่างนี้นะครับ เป็นกำไรให้ลูกค้าไปเลยนะฮะส่วนตัวเบาะครับนี่สภาพเบาะดูฮะเป็นเบาะหนังนะครับดำด้ายแดงสภาพนี่แทบไม่ย่นไม่ช้ำเลยนะครับ ไม่มีฉีกขาดแน่นอนนะครับการันตีให้เลยนะครับ ผมนี่ได้สภาพอย่างนี้เลยนะครับ ทุกคนใครหาอยู่นะ D-Max นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะดูแผงคอนโซลกันหน่อยผมจะเปิดกระจกเล็กน้อยนะ เพื่อให้แสงมันเข้าลูกค้าได้เห็นชัดเจนนะครับ ทีนี้ส่วนแผงคอนโซลเนี่ยดูฮะว่า คอนโซลเนี่ยของเขาไม่มีคราบกาวนะฮะไม่มีแตกหักอะไรแต่อย่างใดนะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเจ้าของเก่าจัดใส่จอ Android มาให้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าใน D-Max ตัว 1.9Z เนี่ยของเดิมเนี่ยเขาจะเป็นวิทยุนะฮะเป็นวิทยุปกติเลย แต่ว่าคันนี้เนี่ยเขาใส่จอ Android มาให้ ตัวนี้เนี่ยโหใช้งานได้คุ้มนะครับ เป็นทัชสกรีนนะครับ เราจะดูYouTube อะไรต่างๆเนี่ยเขามีฟังก์ชันให้เราเนาะกดตรงไหนนะ กด Home อย่างนี้ใช่ไหม กดตรงนี้เราก็เลื่อนนี่ไงมันเลื่อนได้เลยนะครับนี่เลื่อนได้เลยนี่แล้วก็เนี่ยก็จะมี YouTube มีอะไรต่างๆเนาะเน็ตฟง Netflix จะโหลดก็โหลดกันมานะดิสนีย์จะดูหนังฟังเพลงก็แชร์เน็ตเข้ามาแล้วก็จัดการได้เลยเชื่อมต่อบลูทูธมันได้อยู่แล้วนะครับผมนี่ก็ได้เรื่องของความสะดวกสบายเข้ามาอีกนะครับแอร์บิดแอร์หมุนนี่ใช้งานง่ายๆ ส่วนตัวเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะทุกคนนะครับพวงมาลัยนี่ไม่มี multifunction นะครับในโฉมนี้แต่ว่าสภาพดูเลยโอ้โหสภาพได้เลยนะครับ ไม่มี ฉีกขาดนะแล้วก็คราบถลอกอะไรต่างๆเนาะพวงมาลัยปกติมันก็จะมีบ้างแต่คันนี้ก็เท่าที่ไล่ดูยังไม่เจอเลยไม่มีนะครับสภาพได้ ทีนี้ส่วนตัวหน้าปัดเรือนไมล์ครับดูเลยฮะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 11,204 โลเท่านั้นนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบได้ผ่านศูนย์บริการได้เลยนะครับหน้าปัดเรือนไมล์เท่ๆดีไซน์สปอร์ตอย่างนี้เลยนะครับมานี่มาดูน็อตกันบ้างดีกว่านี่หัวน็อตตรงนี้ไม่ดูเลยนะครับน็อตประตูฝั่งขวาของตัวรถนะครับดูครับทั้งหมุดบนหมุดล่างนะครับ ไม่เคยมีถอดแกะงัดแงะนะครับสติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับไม่เคยมีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนนะครับหากพบเจอภายหลังนะครับเอามาคืนเลยซื้อคืนทุกคันเต็มจำนวนทุกกรณีมีระบุในสัญญาชัดเจนนะครับทุกคน ด้านหลังได้สภาพอย่างนี้นะครับพักแขน ดูนี้ว่าสมบูรณ์หรือเปล่า ก็เนี่ยครับไม่มีฉีกขาดอะไรนะครับสภาพพร้อมใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ตัวพรมที่ผมแจ้งไปนะนี่ก็คือมาทั้งหน้ายาวมาหลังนี่เลยเลื้อยไปรอบคันเลยนะครับผมสภาพได้นะครับ ตัวแผงประตูก็ดูสมบูรณ์แบบนะครับสวยงามนะครับผมทีนี้มาดูส่วนต่อมาครับนี่ไฮไลท์ของเขาเลยก็คือตัวหลังคาครอบกระบะเป็นของ Carry Boy เนาะตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าช่วยกันแดดกันฝนได้นะครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับผมก็คือจะยกขึ้นแบบไฟฟ้าเนาะเขาจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้ นะครับ ก่อนเริ่มแนะนำการใช้งานเนี่ยผมขอให้ดูสภาพก่อนนะครับดูในส่วนของตัวหลังคาเขาก่อนละกันนะครับมีไฟส่องสว่างนะให้นะครับกลางคืนนะฮะแล้วก็หลังคาก็ไม่ได้มีฉีกขาดนะฮะไม่ได้มีอะไรแตกหักนะครับสภาพโช้คแรงต่างก็ สมบูรณ์พร้อมใช้งานนี่สายแคมปิ้งน่าจะถูกใจนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเนี่ยถ้าเราต้องการจะใช้เป็นเหมือนหลังคาเนี่ยเรามันสวิตช์เปิดปิดตรงนี้เนาะการใช้งานบางคนกลัวใช้ไม่เป็นตรงนี้เขามีบอกให้เขาแปะมานะครับของ Carry Boy ของแท้เลยนะครับตัวนี้ไม่ใช่ถุงอะไรปกตินะเป็นรู้สึกว่าเป็นเหมือนแผ่นอลูมิเนียมเลยแหละนะครับไม่ต้องกลัวหลุดไม่ต้องกลัวลอกนะครับเขาก็เนี่ยยึดมาให้อย่างนี้เลยนะฮะทีนี้ต้องการจะกดลงเนี่ยกดตรงนี้ทีเดียวพอมันก็จะลงไปอย่างเงี้ยนะครับนี่ลงไปทีละข้างอย่างนี้นะครับ นี่เป็นไงสายแคมปิ้งบางคนไปเที่ยวทะเลไม่อยากไปเช่าเตียงผ้าใบใช่ไหมเปิดกระบะเลย เปิดกระบะอย่างนี้เลยแล้วก็หาอะไรดีๆมาปูนิ่มๆหน่อยนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยได้แล้ว นะครับ ที่ในการแบบนั่งกินข้าวนั่งรับลมชิลๆกับสาวกับครอบครัวเรานะครับผมเนี่ยกระบะ liner ได้ใหม่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับออกไปไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับขึ้นไปนั่งไปนอนเนี่ยโอ้โหแดดแรงเท่าไหร่ก็ไม่หวั่นนะฮะยิ่งฝนตกนี่ก็กันฝนได้พอสมควรเหมือนกันนะสภาพได้เลยเนี่ยตัวครอบ liner เขาเรียก liner เนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีสภาพแบบยับเยินอะไรมาเลยนะสภาพได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดต้องการปิดนะฮะผมจะปิดโชว์ด้วยไอ้ตรงฝั่งนู้นเนี่ยเรากดตรงนี้มันก็จะลงใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการจะปิดเนี่ยตรงนี้มันปิดมือมันเป็นระบบ manual ทุกคนดึงลงมาเลย แล้วกึบทีเดียวพอนี่จะได้หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นไงครับทุกคนใช้งานได้ครอบคลุมเลยนะถ้าจะยกขึ้นทั้งสองด้านก็กันเป็นหลังคาได้อีกเนาะแล้วเกิดว่าเอาลงมาเนี่ยก็ยังกันของกันสัมภาระได้อีกนะครับจะใส่ของใส่อะไรนะฝนตกก็ไม่ต้องมาระแวงแล้วไม่ต้องไปลำบากพื้นที่ห้องโดยสาร ก็ย้ายมาไว้ข้างหลังเอาซะเลยนะฮะเขามีตัวล็อกให้นะครับไม่ต้องกลัวว่าโจรจะมางัดแงะหรือเปล่าเดี๋ยวเขามีตัวล็อกเป็นกุญแจให้นะครับกุญแจก็มีให้นะครับผมแต่ถามว่าสภาพด้านบนนี่เป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกว่าก็จะมีด่างบ้างเนาะเพราะว่าตัวนี้มันไม่ใช่สีแท้โรงงานเนาะเขาไปทำสีมาให้เหมือนตัวรถก็คือสีขาวมุกนี่แหละนะครับไอ้ตรงด้านข้างเนี่ยมันก็ยังได้อยู่แต่ว่าด้านบนเนี่ยจะมีด่างมากเนาะเนี่ยก็คือด่างบ้างนะครับปกติแล้วก็รีวิวตามเนื้อผ้าเนาะสวยบอกสวยตำหนิบอกตำหนินะครับให้เห็นภาพกันไปเราขายกันด้วยความจริงใจนะครับ โลโก้ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับผมมาดูรอบคันเลยนี่อันนี้คือแคลรี่บอยเนาะเขาเรียกว่า sport lid นะครับไอตัวเนี้ยแต่ผมเรียกไอตัวฝาครอบกระบะนะมันฟังดูเข้าใจง่ายดีนะครับดูฝั่งนี้กันต่อเลยนี่ดูตัวรถนะครับเนื้อสีไม่มีลักยิ้มไม่มีแตกหักนะฮะแล้วก็ร่องรอยขนแมวก็แทบไม่เจอเลยนะครับแล้วก็ล้อแม็กเนี่ยทั้ง4ล้อผมเดินสแกนให้แล้วไม่มีรอยปีนฟุตบาทรอยถลอกขอบแม็กอะไรไม่มีนะฮะอันนี้เช็คให้เรียบร้อยนะครับมาดูฝั่งนี้กันด้วย นะครับเปิดเข้ามาแผงประตูฝั่งนี้ก็สภาพดูสวยงามนะครับ เบาะฝั่งนี้ก็ไม่มีฉีกขาดนะครับสภาพได้เลย นะครับมาดูด้านนี้กันบ้างนะครับ แผงประตูฝั่งของผู้โดยสารฝั่งซ้ายนะครับก็ดูสวยสดงดงามนะฮะไม่มีถลอกนะครับของเบาะฝั่งนี้มุมมองของผู้โดยสารฝั่งนี้ก็ดูสวยงามนะครับ ทีนี้มาดูกันครับว่า คันนี้มีอะไรมาบ้างในเกะ อันนี้จะเป็นเล่มดำเนาะ แล้วก็ คู่มืออะไรสักอย่างนะครับมีมาให้แล้วก็อันนี้จะเป็นนี่คู่มือของตัวรถเลยนะครับของแท้เลยนะครับจากโชว์รูม นะฮะนี่ใบรับประกันใบ warranty คู่มืออะไรโอ้ยอยู่ครบนะคันนี้ นะครับออกจากโชว์รูมยังไงทุกอย่างยังอยู่หมดเลยนะคู่มือการใช้งานตัวรถ การใช้งานทุกอย่างนะครับ มีให้หมด นี่ มีให้ครบหมดนะครับรวมทุกอย่างแล้วเนี่ยก็คือโหมีหลายเล่มเลย นะครับแล้วก็เขาจะมีเนี่ย พวกสวิตช์ในการเชื่อมต่อ พวก อย่างเช่นอะไรนะเชื่อมต่อมือถือใช่ไหมเข้ามาที่หน้าจอตัวเนี้ยนะเป็นการลิงก์หน้าจอเขาก็มีพอร์ตแยกมาให้อีก2พอร์ตโอ้โหใช้งานกันยาวๆไปเลยนะอย่างนี้นะฮะคู่มือก็มาครบอย่างนี้เลยนะครับผมโลโก้นะทั้งซ้ายทั้งขวาก็ของแท้โรงงานทั้งหมดนะครับทีนี้มานะฮะเดี๋ยวผมพาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเรามารับชมโครงสร้างด้านหน้ากันเลยดีกว่าครับผม เอาละฮะส่วนห้องเครื่องครับมาดูกันเลยนะครับเริ่มที่เครื่องยนต์นะครับผมตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.9 ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ DDI Blue Power เครื่องยนต์ดีเซลนะครับตัวนี้ 150 แรงม้ามีเทอร์โบมาช่วยเพิ่มแรงม้าแรงบิดให้นะครับผม 1.9 เทอร์โบผมว่าก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับผม 150 ม้าก็ขึ้นเขาลงเขากรุงเทพต่างจังหวัดก็เอาอยู่อยู่แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะฮะรอย mark สีแต้มสีโบเดิมหมดทุกอย่างนะครับผม กล่องคันนี้กล่องเดิมไม่เคยมี remap ดัดแปลงสภาพรถเครื่องยนต์ระบบไฟต่างๆของเดิมหมดเลยนะครับท่อไอเสียครับมีสนิมเป็นเรื่องปกติครับถ้าไม่มีนี่แปลกเลยนะครับแต่ว่าสภาพให้ดูเครื่องยนต์เป็นหลักๆนะครับว่าไม่ได้มีรอยรั่วซึมนะฮะไม่ได้มีรอยงัดแงะนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับรอย mark รอยแต้มสีต้องตรงกันหมดนะครับผมเนี่ยดูสังเกตรอยแต้มสีจากโรงงานเขานะทุกรุ่นทุกยี่ห้อเนี่ยเขาจะใช้วิธีนี้เนาะในการ mark จุดต่างๆนะครับทีนี้ส่วนตัวโครงสร้างนะครับผมมาดูกันต่อเลยอันนี้ขอมา ABS นิดนึง ABS นิดนึงก็คือ ABS เนี่ยเขามีมาให้เรียบร้อยแล้วก็พร้อมใช้งานนะทุกคนความปลอดภัยไม่ต้องห่วงครับ D-Max เขาก็ใส่ใจอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะฝากระโปรงคันนี้เริ่มเลยนะครับฝากระโปรงไม่เคยมีถอดแกะงัดแงะหรือว่าทำสีต่างๆเนี่ยก็ยังไม่เคยเลยนะครับฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะครับผมสติกเกอร์อยู่ครบนะครับตรงขอบเนี่ยมันจะมีพวกเป็นซีลยางนะวิธีเช็คก็คือเอามือไปลองกดดูนะครับถ้ามันเป็นรอยเล็บอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยมันจะเป็นรอยเล็บจิกๆหน่อยเนี่ยก็คือเนี่ยฝากระโปรงแท้แน่นอนนะครับผมแล้วก็ดูฝั่งนี้ด้วยนะครับน็อตกระโปรง นี่ก็ไม่ได้มีถอดแกะนะครับได้ฝากระโปรงเดิมๆทั้งตัวบนตัวล่างเลยนะครับผม ในส่วนของตัวฝั่งขวานะครับคานขวาของตัวรถสภาพก็พร้อมใช้งานนะครับไม่ได้มีร่องรอยตัดต่อแต่อย่างใดนะฮะรอยเชื่อมของคานหน้าคานข้างต่างๆก็เป็นเม็ดอาร์คเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับแผ่นเพจนะครับผมนี่เลยอยู่ครบถ้วนนะครับ serial number ทุกอย่างทุกจุดอยู่ครบหมด นะครับดูคานหน้ากันต่อเลยครับนี่รอยต่อนะฮะมันจะแนบสนิทเลยแล้วก็หัวน็อตเนี่ยมันก็จะไม่มีขยับถอดแกะนะครับ ถ้ามีเราก็จะมองด้วยตาเปล่าก็อาจจะเห็นนะครับผม ไล่คานหน้ามาเลย นะครับมาดูรอยต่อฝั่งนี้กันบ้างนะครับ สภาพก็สมบูรณ์นะครับใครดูไม่ทันก็กดหยุดได้นะครับเพื่อที่จะสแกนอย่างชัดเจนอีกหนึ่งรอบนะครับนี่สภาพโดยรวมห้องเครื่องห้องโดยสารแล้วก็ฝากระโปรงรวมทั้ง body รถหุ่นของมันทั้งคันของเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับในระบบ ช่วยป้องกันแดดกันฝนเนาะตัวหลังคาครอบแคริบอยเนี่ยตัวครอบกระบะเนี่ยมีมาให้นะครับมาขอย้ำรุ่นอีกทีนะครับตัวนี้จะเป็น D-Max 1.9Z Highlander Gear Auto ปี 2016 นะครับเลขไมล์ 111,000 กิโลเท่านั้นในราคาเพียงแค่ 519,000 บาทนะครับทุกคนต้องบอกว่าใครหา D-Max อยู่นะคลิปนี้ไม่น่าพลาดเลยไม่ควรพลาดเลยพาดูรอบคันถูกใจก็โทรมาจับจองกันได้นะครับที่เบอร์โทร 083 ครับ 824 6569 ตามที่แปะไว้ด้านล่างนี้นะครับหรือว่าสแกน QR Code ที่หน้าจอของท่านได้เลยนะครับผมก็อีกเรื่องนึงครับเรื่องอาชีพเนาะเรื่องเงื่อนไขการออกรถก็ไม่ยากเลยนะครับออกทุกอาชีพแล้วก็มีไฟแนนซ์เนี่ยวิ่งเซ็นให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับก็โทรปรึกษากันได้เนาะใครยังไม่มั่นใจว่าจะออกได้ไหมกลัวติดแบ็คลิสต์กลัวซื้อไม่ได้ก็โทรมาหากันก่อนปรึกษากันได้นะครับรับปรึกษาเคสไฟแนนซ์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมวันนี้ก็หวังว่าครบถ้วนแล้วนะครับสนใจก็จับจองกันได้นะครับแล้วกัดหน้าจะกลับมารีวิวรุ่นต่อไปคัสเกต A บวกๆสวยอย่างนี้แน่นอนนะครับวันนี้เซลก่อนลาไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วกัดหน้าเจอกันสวัสดีครับ